ปลาเหี่ยวแตกครับ
ครับฟังเสียงมันห่องครับ
โอ้
น้ำไหลน้ำน้ำเนี่ย โอ้เฮ้ยเว้ย
อีกแล้วพี่น้องกดครับแจ๋ว พอใส่ไล่แล้วอ่ะ
อะไรอยู่ครับนี่ครับ
พอใส่ไล่ โอ้
งามครับต้มแซ่บๆนั่นนี่เนาะ
แจ๋วนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวของแต้ของแต้
อ่าครับพี่น้องแก้วครับแก้วสองครับสอง
แจ๋ว
กดไลค์นะกดไลค์กดไลค์
มันนี่เสียบครับ เอาหัดเท้านะ
จำคนอย่าฟ้องครับ
ใครอะ
เสียซักครับ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับมื้อนี้ก็มา หาปลานะครับอยู่ตาดเหย้าคือเก่านะครับมื้อนี้ครับโอ้น้ำน้ำครับน้ำปลากำลังไหลหลากลงมานะครับก็ เรื่องที่เห็นนะครับบ่กล้าลงเลยครับมื้อนี้มาเบิ่งหมู่เพิ่นนะครับดึงแหหาปลากันนะครับสำหรับมื้อนี้อยู่ที่บริเวณตาดเหย้านะครับสิเป็นจังไดเดี๋ยว อ่า สิเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับผมว่ามื้อนี้ สิมีผู้ได้ปลามันหมานบ่ครับไปไปเบิ่งกันครับ ไปเขาโตยังฮะนู่น
บัวบัวบ่มีหยังดอก ลองเบิ่งหว่านแหคือบ่บ่คือทอใส่เบ็ดดอกคือ
<laughs> ชวก อู้ บ่กล้าขามไปทั้งพุ่นเลยพี่น้องน้ำน้ำมาแห้งแห้งครับ โอ้ขามได้อยู่บ่ เราจะเราจะขามมาไหม โอ้
หาทำ
หงายตัวน้ โอ้ยช็อตเด็ดพี่น้อง โอ้เรียบร้อยครับ
ไอ้สวยแม่ล่ะ
มาถึงแหอยู่ทะเลเฮานี่แหละครับมื้อนี้
ได้
ก็ต้องมาเนาะครับมื้อนี้
สิมานบ่มานกับบ่ทันฮู้ครับบ่ทันได้ลองมึงอยู่
โอ้โห
เฮ็ดหยังเนาะบาดพูดพูดพูดเฮ็ดหยังพูดถาม
เอ้ย ได้
ไปไป งานมันไกลๆเออเห็นเรียนโอ้เห็น แหไม่ถือ
หมาอีกแล้วโอ้ยจังได๋สิขวมไปตั้งพุ่นได้วะเฮา
ถามได้ถามเลย
เจ้าขวมไว้ก่อน
รับยังกระเป๋าอยู่มานี่ใกล้ๆนี่
สัจพรชาแนลครับมาอยู่ฟังนี่ โอ้บ่ได้เห็นกันโดนเลยครับวันนี้อยู่คนละฟังเลยเขาก็ได้มาฟังเดียวกัน ใส่ของหัวหน้าแจ๋วใส่ครับ ปลากดครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ หัวหน้าแจ๋วพอใส่ไล่อยู่ครับ จวด <laughs> คือหัวน้อพี่น้องเลย
นี่เพื่อน ไปยังไป หมอก็เลยก็ ไปยังกระเป๋า
เป็นยังไง
ห้อยผมห้อยเงินมือคอย
บ่ โอ้ยเขาบอกมัน
ไหนล่ะไหนล่ะ นี่เลยครับนี่ สาธิตถึงเบื้องเดียว
โอ้ได้หนึ่งโตครับ
โอ้ปะตองเหรอ
ปรากฏแดด
ใส่หำโอ้ โอ
โอ้้
โอ้โห
มึงเอาไปใส่สอบตัวนั้นแน่นั่น
โอ้ ย
เอาใส่สอบตัวนั้นเอา
นี่ครับโอ้หำหน่อยมันได้ปลากดครับ กล้าจกโซ่อยู่หำ
เอาไปใส่ในสอบ
โอ้
เออ
เอ้ย
โอ้เสียโอ้
เสียโอประมาณครับโอ้ย อีกแล้วครับพี่น้องอุ้ย
ทีเด็ดมาแล้วสองนะ
ตีเด็ดครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
เด็ดกับของมียังนะครับมื้อนี้
โอ้ นี่ครับพี่น้อง บาทหนึ่งเลยสองโตเลยครับเดี๋ยวนี้เซียนโอครับ ยังเดียวมันหาโปมันไหน
เงี้ยเพื่อนตัวผมเหี่ยเที่ยวมาหลายดอก
เอาครับพี่น้องแก้วครับแก้วสองครับสอง
แจ๋วบรรยากาศเป็นจำนวนแห้งพี่น้องการหาปลาอยู่ตาดเง่าครับ สุดยอดครับ สวก สวก เอ้ย แน่นอนแน่
อ่า
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวของแต้ของแต้ เดี๋ยวได้แล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแนวทางแล้ว มาเลย
เอาละครับวันนี้
มาเลย ซ่า
ว้าว้า
โอ้ยยังละวะ ยังละวะ ยังก็ไหลมาเนี่ย เอ้าได้อยู่ครับ
ได้อยู่ครับตัวไหน ตัวไหน
โอ้ยซ้ำหำจะขวางเนาะ โอ้ไปแล้วครับ มื่อนี้กะมาเบิงพีเบิงหนองเพิ่นมาตึกแหหาปลาครับพามาเบิงบรรยากาศครับม่วนซื่นครับ บ่แม่น เอาบุญบาทอโรดครับนี่จะปลากดไปต้อยครับผมพี่น้องผู้ใดหมานก็หมานครับผู้ใดได้ก็ได้ครับ เบิ่งกันครับก็หาอยากหากินตามวิถีชาวบ้านมาไทยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับผม เวลาฝนตกแล้วก็สิออกมาหาปลาหากินกันแบบนี้แหละครับได้บ่หัวหน้า โอ้ไปเบิ่งครับหัวหน้าสารเขาได้ครับ ใส่
นี่ครับ
ไปไหนเขานะ
พอใส่ไหลอยู่ครับ พอใส่ไหลนะ
ก็ใส่ไหล
ได้ดอก พ่อเด็ก เออคนปรากฏคือกัน
โอ้ ไหนล่ะ
นี่ครับพี่น้องเอ้ย
โอ
กำลังปลากำลังถือครับ
้ น้ำกำลังลงปลากำลังถือครับพี่น้องครับเบิ้งครับครับอีกแล้ว อีกแล้วพี่น้องกดครับแจ๋ว โอ้หัวหน้าแจ๋วเฮ็ดแล้วครับ โอ้
เอ้ยเอาแล้วครับคุณครับ
ไปยังครับ โอ้ต้องพูดเอาอีกแล้ว
แล้วพอเอาอีกโอ้ครับต้มงามพอต้มนี่ละ
โอ้แจ๋วครับสวย โอ้ยโอ้ย
สามโตครับสี่ตัวหนึ่ง
จักตัวหำ
สามสาม้
โอ ครับหัวหน้าแจ๋วเอ็ดคากเถอะครับสามตัวปากมือแล้วหำเนอะ โอ้สุดยอดครับหัวหน้าแจ๋ว
เจ้าเลยครับ
โอ้
สมซึกเจ้าอีก
ย่านในเศร้าอยู่ครับหมด
<laughs> เด็ดสลัตี
นี่ครับ
นี่โอ้ย
ปลาเหี่ยวแตกครับ
ครับฟังเสียงมันห่วงครับ
โอ
โอ้
้ หมานหัวหน้าแจ๋วครับ
ยกไหลยกไหล
นี่เรียบง่าย
กดไลค์ไอ้กดไลค์กดไลค์ กดไลค์นะกดไลค์กดไลค์แก้ว
อ่า
แก้ววะครับแก้ววะ
เจ้ามือเสียบครับ เอาหัดเท้านะ โอ
ซ้ำของอย่าของครับซ้ำของอย่าข้อง ซ้ำของอย่าของครับ
ของไผ่
คุณครับ
ไผ่อะ
เสียซักครับ เอานะครับ
สุดยอดเลยว่ะ
กำลังเชียร์ทุกคนที่เอาไปไหวเว้ย
โอ้
นี่ครับใครเคยเห็นนะครับปลารดครับนั่นนั่นนั่น
ใช่ อ่ะเอาละครับไป
ครับครับ
ต่อ
นี่ครับปลารดครับปลารด
โอ้ยบาทใดบาทนั่นเหรอวะนะเจ้าอ่ะโอ้ โอ้ที่บ่ปักบ่นะ
หางเดียวยังจะหาง
โอ้ยครับ ปรากฏครับ สุดยอด
ปลากดปลากด
เจ้าอยู่พี่น้องเจ้าอยู่ครับมาเที่ยวนี้ถือว่าผ่านครับ
คนสิเอาเศร้ามันเป็นสิ
โอ
เป็นสิ้
พี่น้องต้มไงนะครับพี่ประหลาดครับ โอ้หัวหน้าเจ้าของแท้ครับพี่น้อง ครับ อุ้ย นี่ขาก็เที่ยวก้อนอีกพี่น้องเอ้ยมีแต่บอกรุ่น ใส่ไงครับโมเมนต์คือปลาขาวคือเที่ยวก้อนนี่ครับ
ลูกแม่นักจาก
อุ้ยหัวหน้าเจ้าเฮ็ดดีครับ
หัวหน้าคนของแท้ครับ
โอเคเลยหัวหน้าโอ้ บาทได้ว่าเป็นบาทนั่นนะหรอ
เรื่องล่ะ ประมาณนั้นแม่
น่าหันนี้มาตรงนี้วัดเลยบาท
อาทิโท
เขาสิ
สามครับโอ้
อุ้ย
ไล่กันเนี่ย
เขาสิเขาสิเอิ้นเจียวสิวเอิ้นเจียว
โอ้ยเขากล้อง
แจ๋วสาวครับ
เศร้า
เอาน้อยหนึ่งเอาเอาเริ่มพอใจแล้ว
อุ้ ย มาเดียวเลย
ไล่กันเนี่ยสามเลยโอ้ย
กากา
จักปีเหรอตัว
มหกครับ
ปหกโอ้ยปหกก็หากินเป็นพี่น้องมึงนี่เหรอโอ้ย มากูสาวเหรอบ่ นั่งอยู่ อุ้ย เฮ้ย โอ้ได้แล้วครับพี่น้องเอ้ยวันนี้ พอใส่ไล่แล้วอ่ะ
พอสไลด์อยู่ครับนี่ครับ
พอใส่ไล่ เจ้า
เป็นไงวะนะ โอ้โหประมาณว่าจะแต่บักไล่นี่ โอ้ถือแค่นี้ทำนี่
อย่าพ่อประมาทนะ
ถือแค่นี้ทำครับ
อะไรวะโต อ้าวอีกแล้วครับมุนาเจ้าเห็นอีกแล้ว
เรียกนะครับ
กดอีกแล้วครับพี่น้อง ปลากดอีกแล้วครับ โอ้แจ๋วอีกแล้วครับพี่น้องสองครับ จมหวานบ่ได้มันได้เลยเนาะหนาเนาะ
ฮะ ผ่านเลยเนาะครับเนาะ
ผ่านครับ มีแต่ ปลากดครับเที่ยวนี้โมเมนต์ปลาขาวครับ
บ่พลาดเนาะครับ
บ่พลาดครับแจ๋วครับ
เดี๋ยวครับ
แจ๋ว หมานอยู่ผู้เดียวพี่น้องตอนนี้หัวหน้าแจ๋วครับเด็ดขาดแห้ง
กล้องนักวิจารณ์ ลูกน้องคนจะแปลวเงินคนไม่อยากคิดต้องกด
ลูก ได้อยู่ผู้เดียวพี่น้อง
ปั๊บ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 ครับ
โอ้ โอ้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกลุ่มนี่แหละครับพี่น้อง
นี่ครับ
เฮ้ย
ยังเป็นตัวสายจวด
น้ำนี่ น้ำไหลน้ำน้ำเนี่ย โอ้เฮ้ยเว้ย
เอ้
ครับนี่
โอ้
งามครับต้มแซ่บๆแล้วนี่เด้อ
แจ๋วครับ
อุ้ย
ปลาหมูปลาหมู
นี่ครับโอ้ยปลาใส่ไรครับนี่
อันอันนี้เอาพ่อเอาไปเลี้ยงได้ครับ
ปลาเซไล
นี่ครับนี่โอ้ยงามแม่งครับอุ้ย
เอาเลี้ยงก็ได้ครับนี่
อุ้ยนี่ปลานี่ตัวนี้
งามแท้ นะครับ
ฮะ
ข้าว
ปลาหมูครับปลาหมู
นี่ปลาปลา ปลาอีหยังขนาดนี่
ปลาหมู
ปลาหมูบ่ ปลาหมู
เป็นตะเลี้ยงอยู่ได้แล้วครับดิ
นะเอาไปล่องเลี้ยงมั้ง
เลี้ยงสิตู่ไว้เนาะนะครับ
เอาไปล่องเลี้ยงฮะ เอาไปล่องเลี้ยงเลย
มีไหม
ต้มแซ่บก็ได้นี่ครับ อันเนี้ยวันอันนี้
ว้า
ไม่มี
ว่าตุ่มนะ
มันไหวโพด
เป็นวิธีการหาอยู่หากินนะครับของพี่น้องนะครับเฮานะครับ เวลาที่ฝนตกน้ำหลากนะครับปลามันก็สิขึ้นนะครับก็สิมาหาปลาหาปูกันไปกินนะครับ แล้วก็ จะเอาไปกินแล่งกันนะครับ พี่น้องกับว่ามาเบิ่งนะครับ วิธีการหาปลานะครับ เวลาน้ำขึ้น อยู่ที่บริเวณนะครับตาดยาวนะครับ ที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเฮาครับ กะสิท้ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันซ้ำนี้นะครับ ผมกะสิขอโตนะครับ ลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงซ้ำนี้นะครับ ผมเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเพียงแต่เท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่ครับปูครับ
เอ้ย หัวหน้าจะกินปูดิบครับ
ยังตีอยู่นะฮะ
โอ้
โอ้ยเป็นตะมันเลยพี่น้อง
น้ำมันครับ นี่แต่น้ำมันครับเออ
เอ้ย
มันปูสุดยอด
ครับเคยกินบ่ครับพี่น้องเคยกินบ่
บ่อหนา
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งแต่บ่าวเท้าอยู่หันบ่นะ
เออนี่ครับ นี่ครับวิธีการกินปูดิบครับ นี่
พริกผง กินมีผงหอมนะ
ครับ
เออ โอ้ สุดยอดพี่น้อง
มันเฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยวมันบ่ดำมันบ่เป็นของดำ
โอ้
ครับ
หัวหน้ามากินของดำครับเอ้ยปูดำครับ
ครับ เอ้ย
ของ
มางานนี้ของปลอมครับ
ว่างานของกินเล็กน้อย
ของกินได้ง่อย
ตัวนี้ของกินผู้ใหญ่
ของปลอมของปลอมโอ้
โอ้
ย
ปูหนีบครับ
โอ้ ของดำนี่กินยากข้างนอก
เป็นข้อใส่ไหลเอ้ยกินปูดิ
ว้าย ว่าไม่สิกินง่ายๆไล่
ของดำนี่แน่นอน
โอ้
โอ้มึงพี่น้อง้
โอ ยพี่น้องเลย
มันมันคืองาม
โอ้ยมันครับ
มันงามกว่ากับปูใหญ่เนาะ
เนาะนี่
อุ้ย
อาไป
เด้อพี่น้อง
ปลานี่ไม่
เอ้ ยโอ้ย
ปลานี่ไม่
เดี๋ยวครับ
เจ๋วเจ๋ว เอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง